เราเลิกกันแค่นี้เถอะ
ป่านอย่าทำแบบนี้สิ
ผู้ชายแบบพี่อ่ะมันไม่มีค่าอะไรที่หนูต้องคุยต่อไปละ พี่อ่ะมันห่วย พี่คงอยู่ไม่ได้สินะถ้าไม่มีหนูอ่ะ ออกจากชีวิตหนูเลยนะจะไปตายที่ไหนก็ไป
ไหนคุยกันก่อนได้ไหมอะ ไหน เราไม่เลิกกันได้ไหม เราทำอะไรผิดหรอเดี๋ยวเราจะปรับปรุงตัวนะอย่าทิ้งเราไปเลยนะ
พอเหอะฝน มันไม่มีประโยชน์อะไรละ
แต่เรารักนายนะ
แต่เราไม่ได้รักเธอแล้วไง ฝน
ไปจากที่นี่กันเถอะ
ฝน พี่ขอโทษ
พี่จะทนทำไมอ่ะ เขาไม่เห็นค่าอะไรของพี่เลยอ่ะ
ก็คงเป็นเหตุผลเดียวกัน กับวันที่ฝนยื้อพี่ไว้ พี่รักเขา
แต่เรารักนายนะ
แต่เราไม่ได้รักเธอแล้วไง ปาน รอพี่ด้วยปานปาน